สวัสดีนักศึกษาวิชา สี่ศูนย์หกสี่ศูนย์หนึ่ง ภาษาสเปนขั้นสูงหนึ่งทุกคนครับ บทเรียนประจำเรื่องนี้เราจะมาศึกษา มาทำความรู้จักเนาะ สำนวนต่างๆนะครับ หรือในภาษาสเปนเราเรียกว่า Expresiones Coloquiales นะครับเป็นสำนวนหรือเป็นโครงสร้างประโยคนะครับที่ที่ fix ไว้แล้วเพื่อใช้สื่อความหมาย นะอย่างไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นบทสนทนาทั่วๆไปในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะได้ยินนะครับจากจากปากของเจ้าของภาษาเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสำนวนต่างๆเนี่ยนะครับในภาษาสเปนหรือในทุกภาษาเนี่ยก็มีเป็นร้อยๆเป็นพันๆแหละนะครับนะครับ แต่ในวิชานี้นะครับอาจารย์ก็ได้คัดเลือกสำนวนที่คิดว่า พวกเรานะครับน่าจะได้เห็นน่าจะได้ยิน หรือสามารถเอาไปใช้พูดนะครับในชีวิตประจำได้ในชีวิตประจำวันได้ เนาะ ในสไลด์นะครับที่อาจารย์สร้างขึ้นมาเนี่ยเนาะก็จะมี ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับสอง part part แรกก็จะเป็น สิบสำนวนนะครับที่ที่น่าจะรู้จัก แล้วก็ part ที่สองก็เป็นอีกสิบสำนวนนะครับก็จะรวมเป็นยี่สิบสำนวนที่ควรรู้นะครับก็ในแต่ละสำนวนก็จะนะครับมีทั้งวิธีการใช้ usos más su significado นะครับแล้วก็มี ejemplo ให้ดูว่าในสถานการณ์ไหนที่เขาใช้ สำนวนต่างๆเหล่านี้นะครับพร้อมกับ ข้อสังเกตหรือจุดที่เป็น นะจุดเด่น หรือ มีสำนวนอื่นไหมที่ที่สามารถใช้แทนกันได้ในแต่ละในแต่ละสำนวนนะครับ ก็จะไล่ๆไปทีละสำนวนละกันนะครับ เริ่มเลยละกัน สำนวนแรกนะครับเป็นสำนวนที่น่ารักทีเดียวครับ นะสำนวนที่ว่า no tener abuela เนาะ ที่ว่าน่ารักก็คือว่านะเป็นที่ทราบกันดีครับ คุณย่าคุณยายของของหลานๆเนี่ยนะ ก็มักจะ พูด สิ่งดีๆเกี่ยวกับหลานตัวเองเสมอนะครับดีกว่าพ่อดีกว่าแม่อีกเนาะ นะคุณคนแก่เนาะจะรักหลานมากกว่าลูกเหมือนที่เราพูดกันนะครับสำนวน no tener abuela นี่หมายความว่านะครับ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยชอบนะครับชอบพูด ชมตัวเองเข้าข้างตัวเองบ่อยๆฉันสวยฉันหล่อฉันเก่งอะไรแบบนี้ครับเพื่อนคนที่ฟังเนี่ยเขาก็จะ อาจจะแหมเธอนะ no tienes abuela โอเคเนาะ หรือในประโยคตัวอย่างเนี่ยนะครับ Mira estoy más guapo que antes ¿verdad? Sí pero parece que no tienes abuela เนาะ ดูสิ แต่ว่าฉันหล่อกว่าทุกวันไหมอะไรแบบนี้ครับ เพื่อนที่ฟังก็บอกว่าเออ หล่อก็จริงว่ะแต่ดูเหมือนว่าแกจะไม่เคยมี คุณย่าเนาะหรือคุณยายนะครับ มีเพราะเพื่อเพื่อไว้เพื่อว่าจะชมเราว่าเราเก่ง เราสวยเราหล่ออะไรแบบนี้ครับเราก็จะเป็นการ พูดตอบโต้แบบค่อนข้างจะเป็น sentido แบบน่ารักนะครับเป็นการประชดประชันเล็กๆนะแต่เขาใช้กันในแบบ คนสนิทกันนะครับน่ารักเนาะ ไม่มีคุณย่าหรือคุณยายหรือไงอะไรแบบนี้ครับ เนาะ สำนวนที่หนึ่งนะครับ เอาไปใช้ได้ สำนวนที่สอง นะครับอันนี้ก็เจอตัวอย่างบ่อยใน ในบ้านเรานะครับก็เลยเอาสำนวนนี้ให้พวกเรารู้จัก Hacer la vista gorda Hacer la vista gorda เราต้องเข้าใจว่าไอ้สำนวนเนี่ยนะคำคำ ความหมายของคำนั้นจริงๆนะครับเวลามาอยู่ในโครงสร้างของสำนวนเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมหรือถ้าเหมือนเดิมเราก็ต้องตีความหมายว่ามันควรจะแปลว่าอะไรนะครับสำนวน hacer la vista gorda เนี่ยนะความคำแปลหรือความหมายของมันก็คือว่า แกล้งทำเป็นไม่เห็น นะถ้าจะให้ตรงกับสำนวนบ้านเราก็คือ เอาหูเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ นะเห็นแต่แซงทำเป็นไม่เห็น นะครับมีตัวอย่างให้ให้พวกเราเจอบ่อยทีเดียวในบ้านเราใช่ไหม นะ ยกตัวอย่างในนี้ครับบอกว่า Ellos copiaron mucho en el examen pero el profesor hizo la vista gorda y los aprobó อ๋อก็คือว่าโอ้มีคนลอกข้อสอบกันนะครับเยอะทีเดียว แต่อาจารย์ แซงทำเป็นไม่เห็น hizo la vista gorda แล้วก็ปล่อยให้ผ่านไปนะปล่อยให้สอบผ่านไป เนาะก็เป็นการพูดว่า เอออาจารย์เห็นแต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับก็จะตรงกับความหมายของคำว่า hacer la vista gorda เนาะ ตรงกับบริบทสังคมบ้านเรามากเหลือเกินเนาะนักการเมืองตำรวจอะไรแบบนี้ครับรู้ว่ารู้มีคอร์รัปชันแต่ก็ไม่กล้าทำอะไร hacer la vista gorda เนาะ ที่จุดสังเกตของสำนวนนี้ก็คือว่าปกตินะครับเขาก็ใช้การเพื่อที่จะพูด ถึงสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะเป็นการบ่นเป็นการพูดนะครับทั่วๆไป เอาหูเอาไปนาเอาตาไปไร่ hacer la vista gorda สำนวนที่สามเป็นสำนวนที่โอ้โหได้ยินบ่อยมากครับสำนวนเนี่ยจะว่าไปเนาะคือ echar una mano แปลตามตัวคือการยื่นมือเข้าไปให้ครับการยื่นมือไปให้ เนาะความหมายของมันก็คือว่า ayudar a alguien ก็คือการให้ความช่วยเหลือนั่นเองนะครับซึ่งสำนวนนี้จะไปพูด เป็นประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธเป็นประโยคคำถามอะไรก็ได้หมดนะครับตามความหมายของการช่วยเหลือ เช่นในประโยคตัวอย่าง Te echo una mano con los deberes นะก็รูปนะครับคุณพ่อถามลูก ลูกให้พ่อช่วย การบ้านไหมให้พ่อช่วยทำการบ้านไหมนะครับสำหรับประโยคนี้ก็จะแปลว่า ayudar นะครับแต่มันจะเป็นลดความเป็นทางการลงมาหน่อยนะครับจากคำว่า ayudar ที่แบบใช้กันทั่วๆไปแต่มาใช้สำนวนก็จะฟังดู เป็น native ขึ้นมาหน่อยนะครับเนาะหรือสำนวนอื่นที่เขานะครับใช้ในความหมายเดียวกัน เนาะคือ arrimar el hombro นะครับก็จะเกี่ยวกับ mano เกี่ยวกับ hombro ที่แปลว่า แปลว่าละแปลว่า ไหล่แปลว่าบ่านะครับ ก็แปลว่า ayudar เช่นเดียวกัน สำนวนที่สี่อันนี้นะครับ มีความหมาย เดียวกัน แล้วก็ได้ยินบ่อยๆอยู่สองสำนวนนะครับ อันแรกคือ estar como un fideo ตัวที่สองคือ estar en los huesos ซึ่งคำว่า fideo และ huesos เนี่ยครับคือ fideo แปลว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ เส้นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เป็นลักษณะเส้นนะครับ los huesos แปลว่ากระดูก นะครับกระดูกคนกระดูกสัตว์ก็ใช้คำว่า huesos นะเมื่อมาใช้กับกริยา estar แล้วอยู่ใน สำนวนนี้นะครับ มันจะแปลว่าผอมมาก muy delgado เนาะก็จะเอาไว้บรรยายนะครับคนที่ผอมมากๆไม่ค่อยกินข้าวนะครับไม่เจริญอาหารหรือเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเขา เป็นลักษณะที่ผอมมากๆครับ เช่นประโยคตัวอย่างบอกว่า últimamente no me da ganas de comer พักหลังๆเนี่ยฉันไม่ค่อยอยาก อาหารเลยนะไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่เลยนะครับเพื่อนก็เลยบอกว่า por eso estás como un fideo หรือ por eso estás en los huesos ความหมายเดียวกันคือ มิน่าล่ะนะแกถึงผอมเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย ถ้าจะแปลตามตัวนะครับ literalmente แต่ก็แปลว่ามิน่าแกถึงผอมถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นไม้เสียบผีอะไรประมาณนี้ นะผอมมากๆนั่นเอง เนาะ ก็ fideos กับ los huesos นะครับมี ลักษณะ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ผอมๆใช่ไหมครับหรือกระดูกอะไรแบบนี้ไม่มีเนื้อติด นะในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า skinny อะไรแบบนั้นคือเนื้อติดกระดูกนะครับผอมมากๆเนาะก็จะเป็นสองสำนวนนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ คือมันจะได้อารมณ์มากกว่าที่เราจะพูดว่า tú estás muy delgado เนาะมันก็โอเคเข้าใจกันเหมือนกันครับแต่มันจะได้อารมณ์มากกว่าเวลาเราพูดเป็นสำนวนนะครับก็คล้ายๆภาษาไทยเรานั่นแหละครับแกผอมมากเลยนะกับ เฮ้ยแกผอมเป็นไม้เสียบผีเลยนะนะครับมันก็จะเห็นภาพและได้อารมณ์มากกว่า สำนวนตัวที่ห้าอ่าเป็นรูปคริสเตียโนโรนัลโดครับนักฟุตบอลทีมชาติโปรตุเกสนะ Estar como un tren อ่าพอจะเดาได้ไหมครับ เป็นรูปที่โชว์ความสวยงามของร่างกายกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเนาะ Está como un tren เนาะ tren ใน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 ภาษาสเปนนะครับเขาจะใช้เปรียบเทียบในสิ่งที่ค่อนข้างจะดีครับเพราะว่าที่ประเทศเขามีรถไฟความเร็วสูงที่คุณภาพดีเนาะมีเรนเฟ่นะครับ ความเร็วสูงเขาเลยเปรียบเทียบอะไรที่เป็นรถไฟเนี่ยจะค่อนข้างดีเสมอนะครับความหมายของสำนวนนี้ก็คือว่า ใช้บรรยายลักษณะ ของบุคคลครับที่มีร่างกายแข็งแรง ร่างกาย ดึงดูดให้คนอื่นมองอะไรแบบนี้ครับ หรือมีลักษณะทางกายที่ดึงดูดคนอื่นนะถ้าเป็นผู้หญิงก็โอ้โห muy sexy ผู้ชายก็ muy fuerte กล้ามเป็นมัดๆนะครับชวนให้คนอื่นมอง เช่นนะครับประโยคตัวอย่าง Mira ese jugador está como un tren ร่างกายเขา กำยำแข็งแรงมากนะครับเหมือนรถไฟ นะครับเหมือนรถไฟ เนาะ หรือข้อสังเกตของสำนวนนี้นะครับบอกว่าอะไร También se usa para admirar a una persona que es muy guapa y tiene buen aspecto físico เนาะก็ที่พูดไปเมื่อกี้ครับใช้บรรยายคนที่มีรูปร่างดีครับ ชวนให้มองนะครับเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้ เปรียบเทียบกับรถไฟ Está como un tren นะครับ สำนวนถัดมานะครับโอ้โหอันนี้ก็ได้ยินบ่อยทีเดียวครับ นะ No dar un palo al agua นะ No dar un palo al agua ที่มาของสำนวนนี้นะครับนะมาจากชาวประมงนะนะครับ palo ตรงนี้ก็คือด้ามพายด้ามพาย นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของสำนวนนี้คือไม่ไม่พายเรือช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้สำนวนนี้นะครับมีความหมายว่า ser o estar perezoso ser un vago นั่นเองครับนะก็คือเป็นคนขี้เกียจ ไม่ทำอะไรช่วยเพื่อนเนาะ จะบอกว่าตรงกับมือไม่พายเอาเท้าราน้ำก็ไม่เชิงนักนะครับมันอันนี้แปลว่าขี้เกียจไม่ได้แปลว่าไปขัดขวางคนอื่นเขานะครับ แปลว่าขี้เกียจโดยตรงเลย เช่นในประโยคตัวอย่างบอกว่า Los niños no hacen nada en la clase no dan un palo al agua เนาะเด็กๆพวกนั้นนะไม่ทำอะไรเลยในห้องเรียนนะนะครับเอาแต่เล่นอย่างเดียวขี้เกียจกันเหลือเกิน no dan un palo al agua นะเหมือนบอกว่านะครับมันมีที่มามาจากชาวประมงแต่ก่อนพายเรือครับ ไม่เอาด้ามพายช่วยเพื่อนเลยนั่งอยู่เฉยๆ นะครับกินลมชมวิวไปเขาก็เลยว่าสำนวนนี้ สำหรับบรรยายคนที่ขี้เกียจ นะครับ สำนวนที่เจ็ดนะครับโอ้อันนี้ ได้ยินบ่อยมากนะครับในบ้านเรา ซึ่งถ้าเราไม่รู้สำนวนนี้เราไม่รู้จะพูดยังไงเป็นภาษาสเปนดีนะครับภาษาสเปนเองก็มีความหมายในเชิงในเชิงนี้เหมือนกันนะครับสำนวนที่ว่า el mundo es un pañuelo el mundo es un pañuelo mundo ก็คือโลก pañuelo ก็คือแปลว่า ผ้า ผ้าเช็ดหน้าผ้าผูกคอผ้าพันคอได้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นความหมายของของสำนวนนี้นะครับตามรูปเลยละกันว่า โหผ้า เช็ดหน้าผืนนี้เองสามารถ ห่อโลกทั้งใบได้นะครับก็ตรงกับสำนวนในภาษาไทยที่ว่า โลกกลม โลกแคบโลกกลมนะครับ No es tan grande como parece มันไม่ได้ใหญ่ เหมือนกับที่มันเป็น เนาะ ความหมายของมัน ก็เราใช้ คำว่าโลกกลมนะครับยังไง สำนวนนี้ในภาษาสเปนก็ใช้เหมือนกันนะครับเช่น Ayer me encontré con mi viejo compañero en el aeropuerto. El mundo es un pañuelo. เมื่อวานเนี่ยโอ้โหเจอกันโดยบังเอิญกับเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ครับ สมัยเรียนที่สนามบิน ทำไมโลกมันกลมขนาดนี้อะไรแบบนี้ครับโลกแคบโลกกลมขนาดนี้ ไม่ควรจะได้เจอกันก็มาเจอกัน แบบ บังเอิญนะครับเจอกันโดยบังเอิญเนาะ หรือนะครับก็มีที่เป็นประโยคนะครับไม่ใช่สำนวนที่เขาพูดเพื่อสื่อความหมายในลักษณะเดียวกัน เช่นโอ้เจอเมื่อวานเนี่ยเจอเพื่อนเก่าสมัยป สอง อะไรแบบนี้ครับสามารถพูดได้ว่า por eso el mundo es pequeño อ่า นี่แหละโลกมันเล็กจังเลยโลกใบนี้ทำไมมันเล็กจังเลยนะครับในภาษาสเปนก็จะแปลว่า ผ้านะครับหุ้มโลกก็จะแปลตามตัวผ้าเช็ดหน้า หุ้มโลกได้ก็คือ โลกกลมนั่นเอง นะเอาไปใช้ได้ครับ สำนวนถัดมาสำนวนที่แปดนะครับอันนี้ก็โอ้โหเราก็ใช้บ่อยเช่นเดียวกันครับ สำนวนนี้คือ hablando del rey de Roma โอ้โหเราก็แปลตามตัวพูดถึงกษัตริย์ของกรุงโรมอ่า แล้วไงล่ะนะครับสำนวนนี้นะ สถานการณ์ที่ต้องใช้นะครับที่เขาใช้กันคือ นะครับ เรากำลังพูดถึงคนคนคนหนึ่งนะครับกำลังนินทาเขาอยู่ก็ว่าได้ เอ๊ะทำไมวันนี้นะ พีรพล ไม่มาเรียนสักทีเนี่ยเนี่ยต้องทำงานกลุ่มด้วย นะครับพอเราพูดจบปั๊บพีรพลเปิดประตูแครกเข้ามาอ่า hablando del rey de Roma ตรงกับสำนวนในภาษาไทยคืออะไรครับ ตายยากใช่ไหมไม่รู้ว่าตายยากยังไงนะครับไม่รู้ตายยากหรือยากตายนะ ในประโยคตัวอย่างครับ Vaya, mira, está llegando Pedro, hablando de rey de Roma. หมายคือว่าเพิ่งพูดถึงเปโตรไปหยกๆเปโตรก็มาถึงพอดีนะครับก็บ้านเราก็โอ้โหเป็นคนที่ตายยากมากนะครับเนาะหรือในภาษาอังกฤษนะครับก็มีสำนวนนี้เหมือนกัน talk of the devil นะก็ตายยากนะครับ Die hard หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตายยากนะครับ hablando de rey de Roma สำนวนถัดมาสำนวนที่เก้าครับอันนี้นะครับเอาไว้ขยายบรรยายคนที่พูดไม่ยอมหยุดนะครับสำนวนก็คือ hablar por los codos hablar por los codos นะครับ codos แปลว่าข้อศอกครับแปลว่าศอกศอกพูดได้นะก็ไม่รู้ที่มาว่าสำนวนนี้มาจากที่ไหนนะครับแต่คนสเปนเวลาจะใช้บรรยายคนที่พูดไม่หยุดนะคือปากไม่มีหูรูดอะไรแบบนี้ครับพูดไม่หยุดพูดมากจริงๆเขาใช้สำนวน hablar por los codos ในการบรรยายความหมายก็คือพูดมากนั่นเอง hablar mucho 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 ยกตัวอย่างเช่น Mi jefe no sabe callarse. Es una persona que habla por los codos. นะฮะหัวหน้าของฉันเนี่ยเขาไม่รู้จักหยุดพูดสักทีนะนะเป็นคนที่พูดมากจริงๆนะจนใช้ข้อศอกพูดนะครับก็จะแปลตามตัวนะครับข้อศอกช่วยพูดนะคนอื่นไม่มีสิทธิ์พูดเลยฉันพูดคนเดียวนะ habla por los codos นะครับก็ไปใช้ได้เวลาเวลาเราไปเจอใครหรือเพื่อนเราเนี่ยพูดไม่ยอมหยุดสักที Tú siempre habla hablas por los codos. Nunca te callas อะไรประมาณนี้ครับนะเพื่อนเราก็จะคงจะหุบปากไปเองสำนวนสุดท้ายสำหรับ primera parte นะครับคือสำนวนอันนี้นะหลายๆคนเจอมากับตัวเองแล้วนะครับ dejar plantado a alguien dejar plantado a alguien นะความหมายเนี้ยนะครับสำนวนเนี้ยมีความหมายที่ว่านะคือจะแปลตามตัวแปลว่าอะไรล่ะ plantar แปลว่าปลูกต้นไม้นะครับ dejar ก็แปลว่าปล่อยให้ปลูกต้นไม้ถ้าแปลตามตัวนะครับแต่เวลามาใช้นะครับมันจะใช้ในบริบทที่ว่าเรานัดกับเพื่อนเรานะแล้วเพื่อนเราไม่มาปล่อยให้เราปลูกต้นไม้อยู่คนเดียวก็คือหมายว่านัดแล้วไม่ยอมมาปล่อยให้รอนะครับปล่อยให้เรารอแล้วไม่มานะครับเป็นการนัดหมายกันยกตัวอย่างเช่น Llevo dos horas esperando aquí, pero aún no ha venido Luisa. Me ha dejado plantada.
นะ รอมาตั้งสองชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับ แต่ ลุยซ่าก็ยังไม่มาเลย เนี่ยเขาผิดนัดฉันแล้ว นะปล่อยให้ฉันรอผิดนัดไม่พอครับคือเรารอเป็นเวลานานแล้วเขาก็ไม่มานะครับผิดนัดแล้วให้เรารอด้วยภาษาสเปนเรียกว่า dejar plantado นะครับ a alguien ก็เอาไว้ขยายว่าใคร นะโดน เบี้ยวนัดนั่นเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนเพศตามผู้ชายผู้หญิงตรง plantado plantada ตรงนี้นะครับ เนาะ ก็เอาไว้ใช้บ่นนะครับเอาไว้ใช้บ่น นะเวลาเจอหน้าเพื่อนก็ Ayer me dejaste plantado ¿Por qué no viniste a la cita? เมื่อวานแกผิดนัดฉันนะเบี้ยวนัดฉันปล่อยให้ฉันรอตั้งนานทำไมแกไม่มาล่ะนะครับเอาไว้บ่นหรือเอาไว้ต่อว่าเพื่อนเล็กๆน้อยๆได้นะครับสำนวนนี้เนาะ ก็ครบนะครับสำนวนทั้งสิบ นะครับใน part แรก นะก็ นะครับพวกเราก็ทบทวนได้ครับใน ใน part นี้อาจารย์ก็ได้แนบไฟล์ทั้งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เป็นไฟล์ Excel อ๋อขอโทษเป็นไฟล์ PowerPoint นะครับให้พวกเราทบทวนได้นะครับไม่ไม่ทันตัวไหนก็ไปทบทวนนะครับมีคำอธิบายตัวอย่างประโยคนะครับจุดสังเกตสำคัญของแต่ละสำนวนไว้ให้นะครับสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะ ก็ครับสิบสำนวนที่เหลือ เราก็จะมาต่อกันใน